ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอ่อชาวสวนมัน นะครับ ที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับโดยเฉพาะ อ่า มือใหม่นะครับที่ปลูกมันสำปะหลัง นะครับ อาจจะยังบ่ฮู้ถึงวิธีการใส่ปุ๋ย นะครับใส่ช่วงระยะ ตอนใดวิธีใดนะครับ เดี๋ยว พ่อใหญ่กีคนป่านะครับจะชวน มา หาวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับมาบอกวิธีการใส่ปุ๋ยให้กับ พี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับ ส่วนมือเก่าของเฮานะครับก็ คือสิมีประสบการณ์แล้วนะครับก็ นำมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกันได้นะครับเด้อพี่น้องนะครับ กับบ่พันว่ากันนะครับ สูตรใดสูตรใดผู้ใดเก่งผู้ใดบ่เก่ง นะครับก็มาเบิ่งกันนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการผสมปุ๋ยนะครับ พยากีใส่สูตรแนวใดนะครับเป็นหยังจังใส่จังสีนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับสำหรับสูตรปุ๋ยพยากีนะครับจะใส่ สูตร เสมอนะครับ สิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ สองส่วนนะครับ มาใส่ อ่า สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับส่วนหนึ่ง นะครับผสมกันนะครับ ผสมกันนะครับคนให้เข้ากันนะครับ นะครับคนให้เข้ากัน นะครับนี่เป็นเพียงตัวอย่างนะครับโดยถ้าเรา อ่า ตามสภาพความเป็นจริงเราผสมหลาย หลายกว่านี้นะครับ อันนี้เป็น อ่าตัวอย่างให้ มือใหม่ได้เบิ่งนะครับเป็นอย่างคือเอายูเรียผสมกับ อ่า สิบห้า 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 นะครับ บางท่านอาจจะว่าสิบห้า สิบห้ามันก็มี อ่าไนโตรเจนอยู่แล้ว นะครับฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอยู่แล้ว นะครับเป็นอย่างคือเดี๋ยวเอาไนโตรเจนมาใส่ อ่า มาใส่น้ำเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก็คือไนโตรเจนนะครับ ตัวหน้า สูงนอกก็หมายถึงจะให้ บำรุงต้นบำรุงใบของเพิ่น นะครับช่วงมันอ่า หนึ่งเดือนนะครับช่วงมันหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับ ช่วงนี้บำรุงต้นบำรุงใบ นะครับให้เพิ่นได้ อายุได้สูง นะครับเรื่องการเจริญเติบโต ขึ้นนะครับ เรื่องการเจริญเติบโตให้ไวขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกัน นะครับ เราก็มี ฟอสฟอรัสนะครับเพื่อบำรุงต้น นะครับ เสริมระบบราก ไปนำกันพร้อมกันนะครับ ให้เดินไปพร้อมกันเลยนะครับเพื่อความเจริญเติบโตของอ่า แล้วก็โพแทสเซียม นะครับนี่คือการ สร้างหัวให้ใหญ่ นะครับ ถ้าเป็นหลายเดือนขึ้นไปนะครับเพิ่นจะสร้างระบบแป้งพวกเพิ่มผลผลิตน้ำหนัก นะครับตัวสุดท้าย นะครับมาผสมใส่ไปด้วยกันเลยนะครับ หลังจากที่ผสมแล้วนะครับ เราก็มาเทลง ภาชนะหรือว่า นี่แหละครับ นะครับในส่วนผสมเรียบร้อยนะครับ ถ้าบ่เข้ากันนะครับ ถ้าเพิ่นผสมมาท่านนะครับเขาก็มาคนอีกนะครับ ส่วนมากจะผสมเท่าไรหลายๆนะครับ ผสมเท่าไรหลายๆเพื่อจะได้ไปหว่าน นะครับ ครับพี่น้องการใส่ปุ๋ยก็มีหลายรูปแบบมีหลายเทคนิค แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนนะครับแล้วแต่ประสบการณ์ กับส่วน พ่อใหญ่กีนะครับจะมาใส่ ในขณะที่ดินมีความชื้นนะครับ ในขณะที่ดินมีความชื้น นะครับหว่านเลยครับ หว่านไปตามแปลง นะครับเราสามารถหว่านไปเลยครับ นี่ครับ ความชื้นนะครับเห็นบ่หว่านไปถือใบมันเพิ่น จะติดน้ำใบมัน นะครับแสดงว่ามีความชื้นสูง นะครับเป็นอย่างคือหว่านบ่เสียดายบ่บางคนเพิ่นสิถาม อ่าย่านปุ๋ยมันระเหยไปตามอากาศ นะครับ เวลาของการระเหยของปุ๋ยนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่ นะครับแต่ถ้าลงมาในดินนี่ครับดินมีความชื้น นะครับดินจะสามารถดูดซับเอาปุ๋ย นะครับปุ๋ยก็จะละลายนะครับความชื้นในดินจะเฮ็ดให้ปุ๋ยละลายนะครับ ปัจจุบันนี้ฮวานนะครับ ฮวานนี่มันหนึ่งเดือนนี่นะครับห้าเพื่อนสี่ ออกมายาวเติบเลยนะครับออกมาประมาณจัก อ่าเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้นะครับนี่ไก่ นะครับไก่มาเคลียร์แล้วมาจอกินหากของผมบางที่หาก นะครับก็ ประมาณ ยี่สิบเส้นนะครับ เกือบยี่สิบเส้นแล้วนะครับนี่ หากว่านี่ นะครับ หากเพิ่นออกมายี่สิบเส้นแล้วนี่นี่คือร่องร่องมันครับพี่น้อง ร่องมันนะครับ ฮาวาน นะครับปุ๋ยมันก็ละลายลงมาในตามร่องมันนะครับ เพิ่นก็สามารถ หากของเพิ่นนะครับสามารถดูด นะครับ เอาปุ๋ย ไปสร้างต้น สร้างลำต้นสร้างใบ ได้ครับนี่ นะครับลำต้นใบงามก็สังเคราะห์แสงได้ดีครับพี่น้อง อ่ารับพลังแสงอาทิตย์ได้ดีนะครับ รับรองว่าบ่ บ่เสียหายครับฮาวานนี่ครับนี่ นี่ขนาดไก่จ้อแล้วครับนี่ ขนาดไก่จ้อกินไปแล้วยังยาวปานนี้นะครับ โดยประมาณก็จะอยู่ใน อ่ายี่สิบเซนครับพี่น้อง นะครับ แล้วแต่เทคนิคไผมันครับที่จะ วิธีการใส่ปุ๋ยนะครับบางท่านก็หยอดใส่วิธีหยอด ใส่วิธีขุดอ่าขุดระหว่าง กลางนะครับนี่ขุดระหว่างกลางหลุม เอ้กลาง กลางต้นมัน นะครับ ขุดระหว่างกลางต้นมันแล้วก็ปุ๋ยใส่ นะครับแต่ในวิธีการตัวนี้อ่ามันอาจจะบ่ได้ รับสารอาหารธาตุอาหาร นะครับหรือว่าได้รับปุ๋ยนี่ดีพอสมควรนะครับบ่ได้รับดีนะครับเพราะว่าเพิ่นที่ได้กินแต่ช่วงนี้นะครับส่วนหากออกมาทางข้างร่องนี่สิบ่ได้กินได้ครับ ถ้าเฮาใส่ในร่องนะถ้าเฮาขุดใส่นะครับ แต่ถ้าเฮาหว่าน นะครับเฮาหว่านกระจายไปเพิ่นสิได้กินเบิดหากทางข้าง นะครับ หากทางข้าง หากรอบๆนี่จะได้กินทั่วกัน นะครับก็แล้วแต่นะครับพี่น้องนำไปปรับใส่กันนะครับ อ่าส่วนของผมนี่ นะครับใส่วิธีหว่าน นะครับ วิธีหยอดผมก็เคยใส่อยู่ครับ เคยหยอด นะครับ พุด นะครับเบิ่งส่งพุ่มใบของเพิ่นนี่ อ่าอาจจะทีไปนิดนึงมองนี่นะครับพุ่มใบกำลังเขียว นะครับกำลังเริ่มสีเขียวมันแวบเลยนะครับนี่ กำลังเติบโตยังบ่ทันได้ถึงเดือนค่ะนี่ครับ วันที่เจ็ด มิถุนายนนะครับจะได้หนึ่งเดือนพอดีนะครับนี่แต่ว่า ต้นของเพิ่นสมบูรณ์หลายครับสมบูรณ์ขนาด นะครับเบิ่งยอด นะครับ นี่แตกยอดแตกใบดีใบกำลังเริ่มสีใหญ่ครับ ใบแหงใหญ่แหงหนานะครับ ยิ่งใบใหญ่ใบหนาปานใดแหงดีนะครับตอนนี้กำลังได้ หนึ่งสองสามสี่ห้ากำลังได้ห้าแฉกครับ กำลังได้ห้าแฉก นี่ตัวนี้ได้หกกับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้หกแฉกนะครับถ้าได้เก้าหลายแฉกพอได้แห้งดีครับ อ่าถ้ามันเฮา นะครับ พี่น้องเคยเห็นบ่เก้าแฉกสิบ ถึงสิบสองแฉกนะครับผมเคย เอ่อพ่อ นะครับ มันถ้างามอีหลีนะครับใบเพิ่นจะหลายแฉกเขียวมันแวบ นะครับช่วงนี้ อากาศชื้นฝนตกบ่อยนะครับก็เลย อ่า พอดีเป็นจังหวะนะครับที่จะได้ใส่ ปุ๋ย นะครับว่ามีความชุ่มชื้นสูงนะครับใส่ปุ๋ย โอกาสที่มันสำปะหลังเฮาจะรับปุ๋ยก็มีสูงคือกัน นะครับโอกาสเจริญเติบโตงอกงาม ให้ผลผลิตดี ก็มีสูงคือกันนะครับเพราะเพิ่นได้รับปุ๋ยมา หลายนะครับพอเพิ่นได้รับปุ๋ยแล้วครับเบิ่งครับนี่พี่น้อง นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตอนนี้ได้เจ็ดแล้วครับนี่ได้เจ็ดแสกแล้ว นะครับแต่ได้เจ็ดแสกเบิ่งเบิ่งต้นทรงผมนะครับจะใหญ่ใบจะเขียว นะครับเริ่มที่เป็นเริ่มที่มั่นแล้วครับ นี่ครับประมาณสักอ่า สามสิบสี่สิบเส้นได้ครับหอนยอดนะครับนะครับก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามชมช่องพ่อใหญ่กี konpataiban นะครับที่มาถ่ายทอดความรู้นะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์ อย่าว่าถ่ายทอดความรู้เท่านะครับเนาะก็ถือว่าเป็นนำประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนมาเราสู่พี่น้องฟังผู้ใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับเด้อ นะครับความคิดเห็นสติชมจังใดนะครับ ค่ะติชมได้นะครับขอบคุณ นะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ ถ้าเห็นว่า มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่กีนำนะครับเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ่ว่าจะเป็นชาวไทยของเฮาหรือว่าชาวประเทศ เพื่อนบ้านนะครับทั้งพี่น้องทางสปป.ลาวที่ติดตามชมพ่อใหญ่กีเม็ดเด็กเขมร นะครับ ทางกัมพูชานะครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่กีก็ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ